เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะข้าวผัดคีนัวและก็สมุนไพรคีนัวเนี่ยไปหุงพร้อมข้าวนะคะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะเห็นว่านิดๆเองค่ะ ทานดีนะคะมีแคลเซียมอันนี้เนี่ย แทนเนื้อสัตว์ได้เลยค่ะถ้าใครเกิดเป็นที่ว่าอยากจะกินเป็น vegetarian แทนที่ทานไข่ได้นะคะก็ทานเมนูนี้ได้ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบค่ะเสิร์ฟกับส้มตำสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำข้าวผัด ธัญพืชค่ะ ทีแรกจะใส่ปลาซาบะด้วยแต่ทำไม่ทันถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงมีปลาซาบะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แอดเข้าไปก็ได้นะคะเอาปลาซาบะมาแกะเนื้อแล้วก็ปนเข้าไป เราก็เลยจะใส่ไข่ไก่เยอะหน่อยข้าวนี้คือข้าวหุงกับคีนัวนะคะเม็ดเล็กๆคุณอาจจะไม่เห็น ก็ ไอ้ข้าวนี่ประมาณ4ถ้วยไข่นี่6ลูก ก็ ไข่นี่จะมากกว่าข้าวนิดหน่อยใหญ่เท่ากันเดี๋ยวมันจะไม่เห็นเนื้อไข่เราทำทานเองจะต้องถึงเครื่องค่ะ ข้าว4ถ้วยนะคะไข่6ลูกถ้าเกิดว่าทำขายก็ข้าว4ถ้วยไข่4ลูกนะคะ แล้วก็มี กระเทียมแครอท โหระพา มะเขือเทศเผือกพอดีมีเผือกถ้าไม่มีก็ใส่มันฝรั่ง แทนก็ได้ค่ะถั่วต้ม ในนี้นะคะถั่วต้มอันนี้ก็เอาไปนึ่งในหม้อหุงข้าวนะคะพอดีมีทำส้มตำเหลือมีถั่วฝักยาวก็เอาใส่ถั่วฝักยาวจะได้เขียวๆสวยๆนะคะ ข้าว4ถ้วยนะคะ ไอ้นี่ก็คือเท่ากันไข่นะคะ6ลูกและส่วนที่เป็นน้ำหนักของพวกแครอทอันนี้ถั่ว4อย่างพวกนี้5อย่าง ก็คือจะราวๆกับข้าว เข้าใจไหมคะไอ้สิ่งที่เป็นข้าว4ถ้วยเนื้อหนังก็คือไข่หรือว่าหมู ไก่อะไรอย่างเงี้ยกุ้ง ก็จะประมาณน้อยกว่านี้นิดหนึ่งและส่วนที่เป็นธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้เกินข้าวไม่งั้นมันจะดูสัดส่วน ไม่สวยอะค่ะ โหระพาใส่ไปเพื่อให้มันหอมกลุ่นให้มันแปลกกว่าข้าวผัดนิดนึง ใส่กะเพราก็ได้นะคะถ้าใครมี แล้วก็ซีอิ๊วขาวแต่อันนี้เป็นซีอิ๊วญี่ปุ่น2ช้อนโต๊ะ ข้าว4ถ้วยซีอิ๊ว2ช้อนโต๊ะนะคะเข้าใจนะคะอันนี้2อันนี้ก็ประมาณได้อันนี้4 4อันนี้ก็ถ้วย ได้ประมาณสัก2ถ้วยแล้วอันนี้ก็อีกประมาณ3ถ้วย1 2 3 4 4ถ้วยอะค่ะ ให้มันสัดส่วน พอๆกันนะคะแล้วมันจะผัดออกมาดูอร่อยนะคะ ไปดูขั้นตอนนะคะเดี๋ยวจะเจียวกระเทียมและไอ้นี่เจียวลงไปให้นี่มันแข็งหน่อยนะคะอย่างอื่นใส่ที่หลังได้เลยค่ะ เอาละค่ะกระทะร้อนน้ำมันร้อนหรี่ไฟลง เมื่อใส่ของนะคะอันนี้หรี่ไฟแล้ว ใส่แครอทไปเลยค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันแข็งนะคะ ใส่ไปพร้อมกระเทียมได้เลยค่ะ ไฟอ่อนค่ะ อันนี้กระเทียมค่ะ เดี๋ยวแครอทจะได้นิ่มค่ะ เอาละค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ เจียวไป อันนี้แครอทกับ กระเทียมอ่ะ มันเริ่มจะ กระเทียมมันหอมขึ้นมาแล้วค่ะ แต่ยังไม่เหลืองทีเดียว แครอทก็นิ่มแล้วก็โอเค ก็เอาไว้ข้างๆนี้นิดหนึ่ง ใส่อย่างอื่นลงไปนัว เช่นมะเขือ เผือกนี่เรานึ่งแช่ตู้เย็นไว้มันก็จะเย็นใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้เราแช่ช่องแข็งไว้เราออกมามันก็ละลายแล้ว ก็คือง่ายๆ ถั่วนะคะ คุณก็เอา แช่น้ำค้างคืน แล้วก็ล้าง น้ำออก2น้ำ แล้วก็ใส่ในหม้อหุงข้าว ใส่น้ำเท่าข้าวค่ะ แล้วก็กดหุงข้าว พอสุกแล้วก็ ยกขึ้นให้มันเย็น แล้วก็ล้างน้ำอีก2น้ำ แล้วก็ใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำ แล้วก็ใส่ถุง แช่ช่องแข็งไว้อะค่ะ แล้วถึงเวลาคุณก็เอามาทานทีละ ส่วน มันไม่ต้องกลัวนะ ความสดใหม่อร่อยเหมือนถั่วต้มเป๊ะเลยค่ะ อันนี้ก็นัวพอมันนิ่ม นี่ฉันทำ แบบสวนะคะ เราจะเอาแบบเร็วๆอย่างอาจงไม่ได้ เพราะว่าไอ้นั่นเขา เครื่องมือเขาพร้อม และอย่างเราผัดเยอะค่ะเขาผัดทีละจาน2จาน เห็นไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้มัน นิดเดียวช็อกมานิดเดียว ไอ้ มะเขือนี่มันไม่ต้องสุกมาก เดี๋ยวไปนานๆ มันก็จะเละ เอาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ใส่โหระพาไป เราสวเวลาทำเนี่ย ถ้าเกิดมัน ทำได้เยอะกลับแล้วมันปวดข้อมืออะค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องเอาพอสุก นะคะ ได้ความหอมโหระพาออกมาเป็นน้ำโหระพา ใส่ตรงนี้ เดี๋ยวจะใส่ไข่ไปค่ะ ไข่เนี่ย ถ้าเกิดเวลาเราทำ6ลูกอะ ให้ตอกเอาไว้ อย่าไป ตอกหน้างาน เดี๋ยวเปลือกมันลงค่ะ ไฟอ่อนอยู่นะคะ อันนี้ข้าว เอ๊ะ คุณจะเห็นไหมเอ่ย มันใส่คีนัวค่ะ คุณต้องออกมายีนอกกระทะนะคะ เพราะเดี๋ยวมันทำไม่ทัน เอาละค่ะ พอมันขึ้นขอบกระด้งแล้วนะคะ นี่ไฟกลางนะคะ ไม่ถึงกับแก่และไม่ถึงกับอ่อน ก็คนมันอย่างนี้ให้มันแตกๆตัว นี่นะคะ เห็นไหมคะ ของทั้งหมดเนี่ย มันจะ ของที่เป็น เอาละค่ะนี่ยังไฟอ่อนนะคะนี่คือเคล็ดลับ ไอ้ข้าวเนี่ยมันค่อนข้างจะแห้งใช่ไหมคะคุณก็ใส่ลงไปแล้วคุณก็เอาของพวกนี้โปะข้างบน เพื่อที่จะให้มันน้ำเนี่ยมันซึมลงไปข้างล่างรวมพร้อมทั้งน้ำมันด้วยค่ะ และยังไม่ต้องไปแกะแคะเกามันนะคะอันนี้สูตรสวนะคะแล้วก็ เราไม่ได้กระทะไฟร้อนนี่เราไฟอ่อนๆก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหลังเราจะเร่งไฟ ใส่ซีอิ๊วไปค่ะ ที่จริงกับขวดไม่ดีกว่ากันเพราะว่ามัน จกๆได้มันจะทั่วกว่ากัน เห็นไหมคะมันเป็นน้ำแหละ นี่นะ เอาละเริ่มคนได้เห็นไหมนี่ฉันเพิ่งคน นี่เพิ่งคนครั้งแรกนะคะคุณไม่ใช่ใส่ไปคนทีไปเนี่ยข้าวหักหมด นี่นะคะ ไฟกลางอยู่นะคะ อย่างนี้ยังไม่เสร็จนะคะเอาขึ้นมันจะแฉะคุณต้อง ผัดไม่ให้มันติดกระทะเลยค่ะนี่ไม่ติดเพราะว่ามันเปียกอยู่ เดี๋ยวจะเร่งไฟค่ะ คนให้ซอสมันทั่วๆแล้วก็เร่งไฟนะคะ หลังจากเร่งไฟแล้วได้ยินเสียงเป๊ะๆแล้วคนครั้งที่สองเห็นไหมคะอันนี้ติดแสดงว่ามันยังไม่แห้ง นะคะ ถ้าเกิดคุณไปซื้อตามร้านเนี่ยครั้งที่หนึ่งเนี่ยที่มัน ไม่ติดเพราะว่ามันมีเปียกอะค่ะทานแล้วแย่ๆไม่อร่อย อันนี้นะคะ นี่ฉันเพิ่งคนครั้งที่สองเองนะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้ เดี๋ยวคนครั้งที่สามก็น่าจะใช้ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวมองก่อนอันนี้ครั้งที่สามนะคะ จวนจะใช้ได้แต่ว่ามันจะไหม้เกินไปเพราะว่าไฟมันแรงเราก็ปรับไฟอ่อน อ่อนก่อนนะคะแล้วก็เพิ่มไฟคนครั้งที่สองจะคนครั้งที่สามเนี่ยเราก็ปรับไฟอ่อน แล้วเราก็ดู ตรงนี้มันยังไม่แห้งแน่ตรงนี้มันจะแห้งเกินไปแล้วฉันก็กลับตรงนี้ เห็นไหม นี่เพิ่งกลับครั้งที่สามเลยนะคะทยอยกลับสลับมุมเอา คงสงสัยว่าอีนี่ทำไมมันยุ่งยากจังไม่เห็นผัดเหมือนที่เขาขาย อันนี้มันเคล็ดลับละเอียดอะค่ะ นี่นะคะก็กลับทีละมุม นี่คนครั้งที่สามนะคะ มันขึ้นอยู่กับไฟและปริมาณของนะคะว่าจะทำ กลับกี่ครั้ง ถ้าเกิดของคุณน้อยป่านนี้ก็เสร็จแล้วอันนี้มันของเยอะอะค่ะ คนครั้งที่3แล้วนะคะ ดูจะติดกระทะไหมยังติดอยู่ ก็ขูดอีกนิด อันนี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะร่วนแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะ คนครั้งที่4แล้วค่ะ พลิกเลยค่ะ เห็นไหมคะ จากตะกี้ที่มันติดติดที่คนครั้งที่2 3ติดติดอยู่เนี่ยไม่ติดแล้ว อย่างนี้ถือว่าไม่ติดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทยอยตักขึ้นค่ะ ถ้าเยอะๆอย่างนี้คน4ครั้งนะคะ ไม่ใช่คนอย่างนี้แบบคนให้ทั่วแล้วก็รอ อย่างเงี้ยกระจายแล้วก็รอให้มัน เซ็ตตัวแล้วก็ค่อยคนอย่างเงี้ย อย่างนี้ถือว่าไม่ติดแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดคนขายเขาเอาเร็วๆเนี่ย ตั้งแต่ครั้งที่2เขาเอาขึ้นเลย แล้วมันจะแยะๆแฉะๆค่ะ ตักขึ้นค่ะ อ๋อ เคล็ดลับเวลาตักขึ้นถ้าอย่างนี้มันเยอะใช่ไหมคะ ตรงกลางเราหรี่ไฟดวงจิ๋วแล้วเนี่ย เราก็ตักตรงกลางขึ้น แล้วเราก็อันนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ตักตรงกลาง เพราะมันเยอะเราตักขึ้นไม่ทันนะคะ แล้วเราก็ลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็ทยอยตักตรงกลางขึ้น โอ้ยนี่ฉันคนจู้จี้ค่ะ เคล็ดลับเยอะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดธัญพืชหอมจรุงจิตนะคะ มีคุณค่าต่ออาหารทุกอย่างเลยค่ะ ทานแล้วอิ่มแน่นท้อง ไขมันน้อย low cholesterol very healthy ค่ะ ถ้ามีซาบะแกะปลาซาบะใส่ลงไปก็ได้นะคะ ปลาซาบะนี่ก็ใส่ตอน เวลาคั่วอะไรสุดท้ายเสร็จแล้วก็ปลาซาบะไปคั่วนิดนึงก่อน ปลาซาบะต้องต้มก่อนนะคะ ไปเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะ อันนี้ตำไว้แล้ว แช่เย็นไว้ตั้งแต่เมื่อวาน กับมะม่วงหิมพานต์พอดีมันมีอะค่ะ ไม่ได้ว่านั่น ถ้าไม่งั้นก็ใส่ถั่วลิสงคั่ว นัวนัวได้อีกหนึ่งมื้อเลยค่ะ มีปลาซาบะก็ใส่ปลาซาบะเพิ่มก็ได้นะคะ ใส่กุ้งใส่ไก่อะไรก็ได้ค่ะ ไปทานข้าวกันเลยค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวรู้ทันโลก Senior 5G Plus Plus พบกันคลิปหน้าค่ะ